สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับในคาบนี้เรายังอยู่กันที่เรื่องของบทประยุกต์นะครับบทประยุกต์สำหรับวันนี้ จะไม่ได้แล้ว คราวที่แล้วเรียนเรื่องอะไรบทประยุกต์เกี่ยวกับอะไรครับ เออการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินะครับ ก็ มันก็จะมีสูตรมาให้อยู่แหละนะครับซึ่งสูตรนั้นก็จะได้มาจาก การเทียบ เทียบอะไรเทียบอัตราส่วนหรือว่าสัดส่วนนะครับของอุณหภูมิสองหน่วยนั้นเอามาสร้างเป็น สูตรเป็นความสัมพันธ์ของอุณหภูมิสอง หน่วยอุณหภูมินะครับแต่ในวันนี้เราจะมาประยุกต์ในเรื่องของการย่อขยายนะครับซึ่งถ้าตามตัวอย่างในหนังสือเรียนของเรานะครับเขายกตัวอย่างเกี่ยวกับ อันนี้มา อันนี้อะไรเนี่ย รู้จักไหมเนี่ย เครื่องปริ้น เครื่องอะไร อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ <laughs> เฮ้ยจริงเหรอไม่รู้จริงเหรอ เอออันนี้เครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยไม่ใช่เครื่องปริ้นนะนะครับ จริงๆมันก็ปริ้นได้อยู่แหละสำหรับบางรุ่นนะครับแต่ว่า อันนี้เป็นออกจะเครื่องใหญ่หน่อยนะครับก็เป็นเครื่องถ่ายเอกสารนะ โดยลักษณะความสามารถของเครื่องถ่ายเอกสารก็คือมันจะ มันจะมีต้นฉบับใช่ไหมมีต้นฉบับกระดาษต้นฉบับใส่เข้าไปแล้วก็กด ถ่ายเอกสารสำเนาออกมานะครับซึ่งการสำเนานั้นสามารถที่จะทำการสำเนาแบบย่อให้มันเล็กกว่าต้นฉบับก็ได้หรือว่าขยายให้มันใหญ่ขึ้นกว่าต้นฉบับก็ได้นะครับซึ่ง มันก็จะมีเมนูหรือคำสั่งที่ควบคุม การย่อการขยายอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ลักษณะของมันนะซึ่งมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนั่นแหละนะ อ่าโดยปกติโดยปกติก่อนนะครับ ตัวต้นฉบับเนี่ยเราจะถือว่าขนาดของมันเนี่ยจะเทียบได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือต้นฉบับ ทีนี้โดยรูปแบบกระบวนการย่อหรือขยายเนี่ยมันก็จะมีการเทียบลักษณะของเปอร์เซ็นต์ ลงไปหรือเพิ่มขึ้นมาแล้วแต่ว่าเราจะย่อหรือขยายถ้าเราย่อลงแสดงว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นยังไงกว่าร้อย น้อยกว่าหนึ่งร้อยนะครับแต่ถ้าขยายให้มันใหญ่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ ก็จะมากกว่าหนึ่งร้อยซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะย่อหรือขยายในขนาดเท่าไหร่นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับ การนำความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์เรื่องของสัดส่วนอัตราส่วนเนี่ยไปใช้ในการกำหนดขนาด ของการย่อขยายนะครับ อ่ะตัวอย่างครับ เมื่อกำหนดให้ อันนี้อ่านว่าอะไรลูกสัญลักษณ์ของอะไรเนี่ย เมื่อกำหนดให้ A B แล้วก็มีขีดอยู่ข้างบนเนี่ย จำได้ไหม จำไม่ได้แล้วนะครับอันนี้อ่านว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับส่วนของเส้นตรงนะมันไม่มีลูกศรนะครับ ก็จะเป็นแค่ส่วนของเส้นตรง เอาใหม่เมื่อกำหนดให้ ส่วนของเส้นตรง เอ บี ยาว ยาวเท่าไหร่ลูก หกเซนติเมตรเป็นรูปต้นแบบจงหาความยาวของรูปย่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และความยาวของรูปขยาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรูปต้นแบบนี้ สำหรับวิธีทำครับ ครูมีความยาวของส่วนของเส้นตรงมาอยู่นะครับซึ่งเป็นส่วนของเส้นตรงเส้นตรงอะไรนะ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ครูก็วาดส่วนของเส้นตรง เอ บี ไว้ซึ่งส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ยาว หกเซนติเมตรนะครับ รูปที่ให้มาตัวนี้เราถือว่าเป็นรูปต้นแบบนะครับโดย ขนาดของมันมันจะ คิดที่กี่เปอร์เซ็นต์เสมอรูปต้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับไม่ว่าจะขนาดยาวเท่าไหร่ก็ตามนะครับ จากหกเซนติเมตรเราจะย่อลง ในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าผลของการย่อนั้น จะเหลือขนาด เท่าไหร่ นะครับซึ่งในที่นี้จากหกเซนย่อแปดสิบครูก็ให้เหลือเป็น n เซนติเมตรก่อนก็แล้วกันแล้วค่อยไปหาคำนวณออกมาให้ได้ว่าเอ๊ะไอ้ n เนี่ย มันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ โดย ครูก็จะสร้าง ความสัมพันธ์ของค่าออกมาในลักษณะของตารางไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะช่วยในการเขียน สัดส่วนให้มันง่ายขึ้นโดยรูปต้นแบบครับ รูปต้นแบบเนี่ยความยาวจริงๆมันคือ คือเท่าไหร่นะ คือหกเซนติเมตรนะครับแต่ถ้าย่อไปแล้วความยาวจะเป็นเท่าไหร่นะณตอนนี้ เป็น n นะครับคือเรายังไม่รู้หรอกว่ามัน กี่เซนติเมตรเราก็เขียนเป็นตัวแปรไว้ แต่ทีนี้ไอ้ค่าที่ได้ตรงนี้นะครับหกนี่คือความยาวจริงๆนะคือความยาวจริงๆนะจากนั้นพอเรามีความยาวจริงๆเราจะไปเทียบกับค่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ความยาวจริงๆในระดับเปอร์เซ็นต์คือกี่เปอร์เซ็นต์นะลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอสำหรับรูปต้นแบบเพราะฉะนั้นรูปต้นแบบจากเดิมเป็นหกซึ่งเป็นความยาวจริงๆเราก็จะเทียบมาที่ หนึ่งร้อยก่อนนะครับ รูปต้นแบบเป็นหนึ่งร้อยแล้วเราจะย่อไปขนาดเท่าไหร่นะ แปดสิบนะครับตรงนี้เราก็เขียนเลขแปดสิบไว้นะครับ รูปต้นแบบถ้าหกรูปย่อจะเป็น n แต่ถ้ารูปต้นแบบเป็นหนึ่งร้อย รูปย่อจะเป็นแปดสิบเราจะเขียนอัตราส่วนหรือว่าสัดส่วน สร้างเป็น อะไรนะสมการต้นแบบต้น ต้นทางของเรานะครับเพื่อนำไปสู่การคำนวณค่า n โดยในที่นี้ครูเลือกที่จะเขียน อัตราส่วนหนึ่งเป็น n ต่อหกนั่นคือครูเอาแถวแรกใช่ไหม ครูเอาแถวแรกบรรทัดแรกนะครับมาสร้าง เอาข้างซ้ายโทษทีเอาข้างขวาไว้ข้างบนเอาข้างซ้ายไว้ข้างล่าง n ต่อหกแน่นอนมันย่อมเท่ากับอะไรครับในรูปแบบเดียวกัน เก่งมากแปดสิบต่อหนึ่งร้อยนะครับยังถือว่าเป็นความรู้เก่าอยู่นะครับรูปแบบการสร้างแบบนี้ ขอเพียงสร้างในลักษณะของตารางออกมาได้นะครับ เราก็เทียบตามกันเลย แล้วทำไงเราอยากรู้ค่าอะไรนะลูก ค่า n ทำไงจะได้ค่า n เอาใครหนี เอาหกหนีครับ เอาหกหนีไปทำอะไร ไปคูณเก่งมากก็จะได้ n เท่ากับแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยหกนะครับที่เหลือก็คิดเลขออกมาแล้วล่ะลูกนะครับ คิดไปคิดมานะแล้วแต่ว่าใครจะมีความสามารถในการคิดเลขแบบไหนนะครับตัดเลขก็ได้คูณก่อนแล้วค่อยหารด้วยหนึ่งร้อยก็ได้นะครับแล้วแต่ซึ่งในที่นี้จะได้ค่าออกมาครับเท่ากับ สี่จุดแปด สี่จุดแปด นี่มีหน่วยเป็นอะไรลูก เป็นเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าย่อรูปต้นฉบับที่มีความยาว หกเซนติเมตรย่อลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือความยาวอยู่ที่ สี่จุดแปด เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ต่อไป ย่อเสร็จแล้วนะต่อไปมาดูการอะไรอีกนอกจากการย่อแล้วในโจทย์ข้อนี้ การขยายนะครับเราจะขยายขนาดใหญ่ขึ้น เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระบวนการก็เดิมๆเลยครับเรามีความยาวต้นฉบับหรือรูปต้นแบบนี้หกเซนติเมตรจะขยายมันใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันจะ ยาวขึ้นเท่าไหร่นะครับยาวเป็นเท่าไหร่เราก็ ให้เป็นตัวแปรไว้เช่นเดิมนะครับ ก็ในที่นี้ให้เป็น m เซนติเมตรก็แล้วกัน แล้วก็สร้างตารางครับสร้างตารางไว้ เป็นตารางที่แสดงขนาดของรูปต้นแบบกับรูปขยายนะครับ ก็รูปต้นแบบของเรายาวเท่าไหร่นะ หกรูปต้นแบบนะหกขยาย ขยายเป็น m นะครับคือเรายังไม่รู้ แต่ ไอ้บรรทัดบนเนี่ยเป็นเป็นค่าจริงๆของรูปต้นแบบนะครับรูปต้นแบบหรือรูปขยายเนี่ย แต่เราจะเทียบมาที่เลขอะไรนะรูปต้นแบบ หนึ่งร้อยนะครับรูปต้นแบบถ้าเป็นหนึ่งร้อยรูปขยายจะขนาดเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะขยายขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาตรงนี้มาสร้างเป็นสัดส่วนนะครับโดยอัตราส่วนแรกที่จะสร้างในสัดส่วนนั้นครูจะกำหนดเป็น m ต่อ หก ก็แล้วกัน แน่นอนพอตัวแรกอัตราส่วนแรกเป็น m ต่อ หก มันย่อมเท่ากับอีกอัตราส่วนหนึ่งก็คืออะไรลูก หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อย นั่นเองเก่งมากครับเยี่ยม เราอยากรู้อะไรนะลูก อยากรู้ค่า m นะครับความยาวที่เกิดหลังจากการขยายแล้วนี่แหละนะครับทำไงจะได้ m กำจัดหกก็ ย้ายหกไปทำอะไร ไปคูณนะครับก็แล้วแต่เทคนิคการคูณเลขแล้วล่ะนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วยหกซึ่งเมื่อคิดเลขออกมานะครับตรงนี้จะได้เท่ากับ เก้า นะครับได้เท่ากับเก้า เก้านี่มีหน่วยเป็นอะไรนะ เป็นเซนติเมตรนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเดิมหกเซนติเมตรขยาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าความยาวจะเป็น เก้าเซนติเมตรนั่นเองนะครับอ่ะสรุปสรุป ก็จะได้ว่าความยาวของรูปย่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และรูปขยาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรูปต้นแบบนี้ก็จะมีขนาดเป็น สี่จุดแปด เซนติเมตรและ เก้า เซนติเมตรตามลำดับนั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วนะ โอเคครับ ตัวอย่างต่อมา ตัวอย่างต่อมาครับ กำหนดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D เป็นรูปต้นแบบที่มีความกว้าง สี่เซนติเมตรและความยาว หก เซนติเมตร จงหา มีอยู่สองข้อครับที่เขาต้องการให้เราหาก็คือ หนึ่ง ความกว้างและความยาวของรูปย่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D อันนี้ และข้อสองให้หาความกว้างและความยาวของรูปขยาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D ทั้งย่อและขยายนะครับ ถ้าย่อย่อลงเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าขยายขยายให้มันใหญ่ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูวิธีทำครับ เริ่มต้นครูกำหนดลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D ขึ้นมานะครับ วาดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โดยเรารู้ข้อมูลของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D ตรงนี้ว่า มันมีความกว้าง นะครับ ความกว้าง สี่ เซนติเมตรนะครับ และความยาว ความยาวก็คือด้านบนตรงนี้นะครับ เป็น หก เซนติเมตรนะ จากนั้นทำไง เขาต้องการนะครับ ในข้อแรกต้องการหาความยาวของรูปที่เกิดจากการย่อ เจ็ ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำว่าย่อลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รูปมันก็จะย่อความยาวตามสัดส่วนนะครับตามสัดส่วนเดิมเลยนะหมายความว่าถ้าย่อลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าความยาวแต่ละด้านก็จะลดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันสี่เซนติเมตรก่อนลดลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่หกเซนติเมตรตัวนี้ก็จะลด ลดเป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันนะครับลักษณะของการย่อพื้นที่นะครับ เราก็คิดที่การย่อความยาวของแต่ละด้านเอาเลย นะ อ่ะข้อที่หนึ่ง โดยกระบวนการเราก็จะเขียนลักษณะความสัมพันธ์ค่าต่างๆเนี่ยออกมาเป็นตารางไว้ก่อนมันก็จะมีรูปต้นแบบรูปต้นแบบเราจะคิดว่ามันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับไม่ว่าจะขนาดของอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งรูปต้นแบบตรงนี้มันก็มีค่าที่เกี่ยวข้องอยู่ก็คือมี ความยาวของด้านกว้างนะครับความยาวของด้านกว้างซึ่ง เรารู้ข้อมูลว่าคือกี่เซนติเมตรนะ สี่เซนติเมตรแล้วก็มียาวด้วยนะ รูปต้นแบบของเราเนี่ยยาวเท่าไหร่ลูก ยาวหกเซนนะครับแล้วรูปต้นแบบเราก็จะทำการย่อนะซึ่งย่อลงก็จะย่อให้เป็นขนาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอย่อลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความกว้างก็จะลดลงเหมือนกันนะครับความกว้างเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ให้เป็นตัวแปรไว้ กว้างในที่นี้ครูให้เป็นตัว W ก็แล้วกันนะครับ และด้านยาวล่ะถ้าลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความยาวก็ เป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครูก็ให้เป็นตัวแปร L ไปก่อนนะครับ จากนั้น เราก็จะมาพิจารณาหาค่าของความกว้างคือ W และค่าของความยาว L ตัวนี้ออกมานะครับ โดยเริ่มต้นหาความกว้างก่อน ความกว้าง W เนี่ย เราก็เทียบกันระหว่างความกว้างกับความกว้างนะครับ ความกว้าง W ของรูปย่อนะต้นแบบคือเท่าไหร่ คือสี่ครูก็สร้างสัดส่วนโดยมีอัตราส่วนแรกเป็น W ต่อสี่ย่อมเท่ากับอะไรครับ L ต่อ หก ถ้าเราเอา L ต่อหกมาใช้ มันจะหาไม่ได้เลยเพราะ W เราก็ไม่รู้ L เราก็ไม่รู้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราตั้งสัดส่วนผิดนะครับเราตั้งถูกอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเราในการหาความยาวอะไรออกมาได้เลยเพราะมันมีตัวแปรทั้งสองตัว แล้วเราจะเอาอะไรมาคู่กับมันล่ะนะครับ เรารู้ความยาวจริงๆตอนนี้คือกว้าง กับความยาวย่อเป็น W ซึ่ง นอกจากไอ้สองตัวนี้นะครับสี่กับ W มันยังมีตัวเลขอีกคู่หนึ่งที่เรารู้อยู่นะ เจ็ดสิบห้ากับอะไร กับหนึ่งร้อยไงที่เป็นรูปของตัวย่อกับตัวต้นแบบของเราเอาตรงนั้นมาใช้ครับลูกโอเคนะก็จะเป็นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบห้าต่อหนึ่งร้อยนะครับ โอเคนะลูกไอ้ที่บอกเมื่อกี้คือ L ต่อหกไม่ได้ผิดนะลูกนะ ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่านักเรียนตอบผิดนะครับตอบถูกอยู่แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเรา นะครับก็เลยเลี่ยงมาใช้ตัวเลขไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์นี่แหละที่เรารู้ พอเขียนได้อย่างนี้ครับเราอยากรู้ W เราจะทำยังไงลูก เออย้ายสี่ไป ย้ายสี่ไปทำอะไร ไปคูณก็จะได้ W ครับเท่ากับเจ็ดสิบห้าส่วนร้อยคูณด้วย สี่ซึ่งเมื่อคิดเลขออกมาแล้วจะได้ค่าออกมา เท่ากับ สาม นะครับเท่ากับสาม อันนี้ย่อแล้วนะคือจากเดิมกว้างสี่เซนติเมตรหลังจากย่อแล้วจะยาว จะเหลือความยาวเพียง สามเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันครับถ้าเป็นการหาความยาวของด้านยาวบ้างนะครับ ด้านยาวก็ตั้งสัดส่วนมา เหมือนกัน แต่ตัวแรกครูจะ ใช้เป็น เออ L ต่อหกเก่งมาก พอถ้า L ต่อหกมันย่อมเท่ากับอะไรลูก ก็จะเป็นเจ็ดสิบห้าต่อหนึ่งร้อยเช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าเรารู้ W ตรงนี้เราเอา W มาสร้างเป็น สัดส่วนด้วยก็ได้นะครับ W เป็นเท่าไหร่นะ เป็นสามแล้วเนาะก็เป็นสามต่ออะไรได้เลย สามต่อสี่ได้เลยก็ได้นะครับก็ไม่ได้ผิดนะก็ไม่ได้ผิด เพราะว่าเรา W เราก็รู้แล้วแต่ในที่นี้ครูเอาตัวเลขเปอร์เซ็นต์มา มาช่วยในการสร้างสัดส่วนนะครับ เอาจากนั้นทำไงจะได้ L ลูก อ่าย้ายหกไปไปคูณใช่ไหมก็จะได้ L เท่ากับ เจ็ดสิบห้าส่วนร้อยคูณด้วยหก ซึ่งเมื่อคิดเลขออกมา จะได้เท่ากับ สี่จุดห้า นะครับ ก็สรุปสรุปไหม อ่าก็สรุปครับ ความกว้างและความยาวของรูปย่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เป็นสามเซนติเมตรและ สี่จุดห้า เซนติเมตรตามลำดับนั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อที่สองนะครับให้หาความกว้างและความยาวของรูปที่เกิดจากการทำอะไร ขยายครับขยายขึ้นขนาดไหนเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ ทำตารางเดิมไว้นี่แหละนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากการย่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็นขยาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทน แล้วก็ดำเนินการด้วยกระบวนการเดียวกันเลยนะครับถ้าเราจะหาความยาวของด้านกว้าง สร้างอัตราส่วนขึ้นมาอัตราส่วนแรกเป็น W ต่อ W ต่อสี่ย่อมไปเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบต่อ หนึ่งร้อยโอเคครับถูกต้องแล้วถ้าจะหา W ทำไง กำจัดสี่โดยย้ายสี่ไป ไปคูณนะครับก็จะได้ W เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วยสี่ คิดเลข จะได้ค่า W ออกมานะครับ เท่ากับ สี่จุด แปด นะครับ สี่จุดแปด ซึ่ง มันมันก็ต้องยาวกว่าเดิมเลยเนาะเพราะมันขยายนะจากเดิมสี่ขยายเพิ่มขึ้นมาก็ยาว สี่จุดแปด เซนติเมตรนะครับในทำนองเดียวกันครับเราหา ด้านยาวบ้างด้านยาวก็สร้าง สัดส่วนขึ้นมาโดยอัตราส่วนแรกของสัดส่วนเราก็จะสร้างเป็น L ต่อหกเนาะนะครับ แล้วก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยนะครับใช้เลขไอ้เปอร์เซ็นต์ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ ก็ หา L ต้องทำไง กำจัดหกโดยย้ายหกไป ไปคูณนะครับก็จะได้ L เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยหกเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา คิดเลขออกมาจะได้เท่ากับ เจ็ดจุดสอง นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วความกว้างของการขยายก็ได้ความกว้างเอ้ยความยาว ก็ได้แล้วนะครับดังนั้นสรุปครับ ความกว้างและความยาวของรูปขยาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เป็น สี่จุดแปด เซนติเมตรและ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตรตามลำดับ อ่ะ อันนี้รูปแบบกระบวนการคิดของเรานะครับที่ครูได้อธิบายไปตรงนี้เป็นการคิดโดยใช้ความรู้เรื่องของสัดส่วนเข้ามาช่วยในการคำนวณนะครับ แต่ อย่างที่เราเริ่มต้นในการ คำนวณเรื่องของเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยละเนี่ยนะครับเรายังสามารถ ที่ครูอธิบายไปเดี๋ยวนะเรายังสามารถใช้ความรู้ในระดับประถมเนี่ยเข้ามาช่วยในการคิด ไอ้ค่าที่เกี่ยวข้องกับเปอร์เซ็นต์ได้นะครับก็ ยกตัวอย่างที่ครูนำเสนอเตรียมมาไว้เนี่ยนะครับก็คือ ถ้าจะหาความกว้าง ความกว้าง ของข้อสองนะรูปขยายความกว้าง มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความกว้างเดิมนะ ไอ้รูปขยายเนี่ย หนึ่งร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเราก็มาหาความกว้างของรูปขยาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยว่ามันจะได้เท่าไหร่โดยอีกวิธีการหนึ่งนะครับโดยอีกวิธีการหนึ่งก็คือ มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคำนวณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้องทำเป็นยังไงก่อนนะจำได้ไหม เปลี่ยน เปอร์เซ็นต์ให้เป็นตัวเลขที่พร้อมคำนวณก็คือ ใช่เปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่เอาเลขนั้นแหละส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาวเอ่ยของด้านกว้างนะครับก็คือด้าน เอ ดี ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนร้อยของคืออะไร ของคือคูณนะครับของคือคูณ เอ ดี เอ ดี ยาวเท่าไหร่
เอ ดี ยาว สี่เซน
สี่เซนนะครับสี่เซนก็คูณด้วยสี่เราก็คิดเลขตัวนี้ออกมานะครับมันก็ได้รูปแบบการ เขียนการคำนวณเหมือน เหมือนตอนคำนวณตามสัดส่วนเลยนะนะครับซึ่งคิดเลขออกมาตัวนี้จะได้เท่ากับ สี่จุดแปด ทีนี้ถ้าหา ด้านยาวล่ะ ด้านยาวของรูปขยาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของด้านอะไร ก็คือด้านยาวด้าน เอ บี นี่แหละนะครับซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาจะคำนวณต้องปรับเป็นยังไงก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเอาไปคำนวณต้องปรับเป็น เศษส่วนก่อนเป็น
ร้อยยี่สิบส่วน
ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนร้อยของล่ะ ของคือคูณครับ เอ บี เอ บี ยาวเท่าไหร่ ต้นฉบับยาวหกนะครับหกเซนติเมตร เออมันก็ได้รูปแบบเดิมของที่เราคำนวณไปเมื่อกี้เลยนะนะครับที่เหลือก็คิดเลข ก็จะได้ค่ามาเท่ากับ เจ็ดจุดสอง เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยเราสามารถใช้ เรื่องของสัดส่วนมาช่วยในการหาค่าที่ต้องการก็ได้หรือว่าใช้ความรู้เกี่ยวกับ ร้อยละ แบบประถมเนี่ยมาช่วยก็ได้นะครับ โอเคเนาะเรื่องของบทประยุกต์เกี่ยวกับการย่อขยายนะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับก็มีเวลาเหลืออยู่ให้พวกเราได้ทำงานต่อนะครับ